เบียร์เดอะวอยซ์ไลฟ์สดแจงความสัมพันธ์ทำไมคนดูถึง 300,000 คนติดตามได้จากต่วยรู้โลกรู้ครับ สวัสดีครับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์ครับและนี่คือต่วยรู้โลกรู้ทาง MONONEWS ครับคุณผู้ชมครับอาทิตย์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีเรื่องไหนฮะไม่มีข่าวดราม่าไหนที่จะแรงและเป็นกระแสเท่ากับกรณีของเบียร์เดอะวอยซ์ฮะหรือว่าภัสสรนันท์อัศดมงคลนะฮะหลังจากที่มีข่าวที่ถูกเปิดเผยจากเพจชื่อดังครับพร้อมกับคลิปเสียงว่าเธอน่าจะมีความสัมพันธ์กับผู้ชายที่ชื่อปลื้มที่มีแฟนอยู่แล้วก็คือคุณแอนนี่ครับซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับแล้วก็คุณเบียร์เองก็รับว่าฝ่ายชายก็คือคุณปลื้มเนี่ยเดินมาจุ๊บกับเธอในงานเลี้ยงช่วงก่อนปีใหม่ครับโดยที่คุณแอนนี่เนี่ยก็มาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดีครับซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะจริงๆข่าวเนี้ยมันเป็นข่าวมาตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่ 2567 แล้วจนกระทั่งมาถึงปีใหม่ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือในคืนวันพฤหัสบดีที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาครับซึ่งกลายเป็นกระแสสังคมและ Talk of the Town นะเพราะว่าทางด้านตัวของเบียร์เดอะวอยซ์เองก็มีการติดแฮชแท็กฮะว่านี่คือวาระแห่งชาติมีคนดูไลฟ์สดของเธอถึง 300,000 คนนะแล้วก็หลังจบการไลฟ์สดเนี่ยมีคนเข้ามาแสดงความเห็นคอมเมนต์เนี่ยนะเป็นหลักแสนข้อความครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีประโยคเด็ดจากการไลฟ์สดชี้แจงฮะที่ต้องใช้คำว่าเป็นพริกยกสวนเลยก็ว่าได้นะฮะอย่างเช่นประโยคที่ว่าโสดจะคบกับใครก็ได้หรือต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอาพี่ ซึ่งต่อมาครับคุณแอนนี่เองก็มีการออกรายการแล้วก็ชี้แจงว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอเลิกกับคุณปลื้มแล้วครับซึ่งเรื่องนี้ก็ลามไปถึงอย่างเช่นคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังครับเพราะว่าเบียร์เดอะวอยซ์เองก็มีการพาดพิงว่ามีพิธีกรชายที่มีลูกมีเมียส่ง DM มาหาเธอแล้วก็มีการกดหัวใจรูปภาพของเธอแล้วก็มีการเขียนข้อความได้ว่าน่ารักนะคะซึ่งคุณหนุ่มก็ชี้แจงครับว่าจริงๆเคยติดต่อให้เบียร์เนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าและข้อความนั้นก็เป็นการตอบภาพตาม story ปกติทั่วไปไม่ได้มีนัยยะในเรื่องของเชิงชู้สาวครับรวมทั้งสังคมเองก็มีการพูดถึงนะครับผู้ชายที่เบียร์เนี่ยเคยตกเป็นข่าวเคยคบหาไม่ว่าจะเป็นคัตโตะวงลิปตาคุณไฮวงเปเปอร์เพลนวาน้อยฮะหรือว่าวาน้อยแซดนะฮะเกมเมอร์ชื่อดังแล้วก็แรปเปอร์ท็อปเลซี่โลซี่ฮะหรือดราม่าในรอบปีที่ผ่านมาครับของทางด้านเบียร์เดอะวอยซ์ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคุณพ่อจากอุบัติเหตุรถยนต์การถูกปล่อยภาพลับจากแฟนเก่าแล้วก็กรณีล่าสุดครับระหว่างเธอกับคุณปลื้มแล้วก็คุณแอนนี่ครับจนสุดท้ายครับดราม่านี้นะฮะถ้าจะไปต่อฮะเพราะว่าเบียร์เดอะวอยซ์เองก็มีการไปตอบคอมเมนต์ของชาวโซเชียลแบบเผ็ดร้อนสุดจี๊ดชนิดที่เรียกว่าต่างจากภาพลักษณ์สายแบ๊วที่เธอเข้าวงการมาใหม่ๆฮะกลายเป็นสาวมั่นแห่งปีซึ่งการตอบโต้ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นคุณหนุ่มกรรชัยการกดหัวใจนะฮะในรูปของเธอและอื่นๆฮะหรือแม้แต่รวมทั้งกรณีที่เธอตอบโต้คุณหมอท่านหนึ่งฮะที่บอกว่าคุณหมออาจจะไม่เคยมีความรักไม่เคยมีประสบการณ์ก็เลยไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้ครับและรวมทั้งหลังจากที่มีการไลฟ์สดของคุณปลื้มที่ออกมายอมรับผิดแล้วก็ขอโทษทุกฝ่ายนะครับทำให้ช่วงเช้าวันเสาร์หลังการไลฟ์สด1วันครับตัวของคุณเบียร์เดอะวอยซ์เองก็มีการออกมาโพสต์ขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดในทุกเรื่องพร้อมกับบอกว่าขอเวลาในการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นครับจนคนในโซเชียลสงสัยครับว่า นี่มันเบียร์เดอะวอยซ์ตัวจริงหรือเปล่า หรือว่าเธอถูกฉก Facebook ไปกันแน่ รวมทั้งฮะหลายคนเชื่อว่าเธอเนี่ยน่าจะได้บทเรียนแล้วก็ขอโทษอย่างจริงใจ แต่หลายคนบอกว่าถ้าพิมพ์แบบนี้ตั้งแต่แรกน่ะมันก็คงเรื่องไม่ยืดยาวมาถึงขนาดนี้หรอก ขณะเดียวกันครับมันก็มีแฮชแท็กตามมาเช่นแฮชแท็กแบนเบียร์เดอะวอยซ์รวมทั้งในโลกโซเชียลอย่าง IG ของเบียร์เดอะวอยซ์เอง ยอดผู้ติดตามที่เคยมีอยู่ประมาณ1,300,000 คนครับก็ลดลงนะฮะต่ำกว่าเดิมอยู่ที่ประมาณ 1,290,000 โดยประมาณเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับคุณผู้ชมว่าปรากฏการณ์ของเบียร์เดอะวอยซ์ที่นอกจากสะท้อนความสนใจของคนที่มีคนเข้าไปดูไลฟ์สดเธอกว่า 300,000 ราย หรือถ้าพูดกันแบบชาวบ้านก็คือเรื่องชาวบ้านคืองานของเราเนี่ยแหละครับผมก็แน่นอนครับว่าความมั่นใจเอาละมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี การตอบตรงกับใจ บางคนก็บอกว่าก็เป็นคนตรงก็เป็นเรื่องดีเหมือนกัน หรือแน่นอนฮะการเป็นคนที่แรงมาแรงกลับเพราะสังคมในทุกวันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางครั้งการตอบโต้ตรงๆ และการพูดตรงๆ ก็เป็นเรื่องดี แต่แน่นอนครับคุณผู้ชมฮะมันก็มีแรงกระแทกจากสังคมกลับมาเช่นกัน ทั้งคนในโซเชียลหรือว่าคนที่ถูกพาดพิงว่าจะเป็นอย่างคุณปลื้ม คุณแอนนี่ พี่หนุ่มกรรชัย หรือแม้แต่คุณพลอยภรรยาของคุณกันกันตถาวรเพราะว่าถูกโยงไปด้วยว่าเอ๊ะผู้ชายที่ส่งข้อความไปนั้นเนี่ยใช่คุณกันกันตถาวรด้วยหรือไม่นะครับไปจนถึงแน่นอนฮะมีคนสังเกตภาษากายหรือว่าการแสดงออกของเบียร์เดอะวอยซ์นะครับในช่วงที่ไลฟ์สด ซึ่งนักอาชญาวิทยาครับดูการไลฟ์สดของเธอ ก็สะท้อนว่า เบียร์นั้นเนี่ยเหมือนปากกับใจเนี่ยไม่ตรงกันหรือเปล่า เพราะว่าการไลฟ์สดของเธอเนี่ยนะฮะมันแสดงออกถึงท่าทางโกรธ และภาษากายไม่สอดคล้องกับการขอโทษ เช่น การถอนหายใจ หรือว่าการเม้มริมฝีปากนั่นเองครับ ขณะที่การใช้คำพูดอย่างเช่นเรื่องของการที่คุณปลื้มเนี่ยพูดถึงว่าไม่ พอใจหรือว่ารู้สึกไม่ดีกับแฟนที่คบอยู่นะฮะแล้วเหมือนกับมองว่าเป็นเครื่อง ATM หรือคำพูดในไลฟ์สด หรือการโพสต์แสดงความคิดเห็นของเบียร์เดอะวอยซ์ก็มีหลายฝ่ายฮะโดยเฉพาะนักกฎหมายเนี่ยอาจจะมองว่ามันเข้าข่ายที่จะผิดกฎหมายได้เหมือนกัน แม้ว่าทั้งสองคนเนี่ยนะฮะทั้งคุณปลื้มกับทางด้านของคุณแอนนี่เนี่ยยังไม่ได้เป็นสามีภรรยาคบกันแบบแฟนเท่านั้นเอง ขณะที่คนในโซเชียลแน่นอนฮะในยุคปัจจุบันโซเชียลมันใกล้ตัวเรามาก เราสามารถที่จะกดแสดงความเห็นอะไรต่างๆ เข้าไปเนี่ยนะฮะแล้วก็คลิปเสียงที่ถูกเผยแพร่ออกมานะฮะที่เบียร์เดอะวอยซ์บอกว่าถูกอัดเสียงจากผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยนะครับแล้วก็ถูกตัดต่อ ซึ่งเธอบอกว่าก็จะดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องจนถึงที่สุดด้วย ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเรื่องของการแสดงความเห็นหรือว่าการนำคลิปที่เอาออกมาเผยแพร่ด้วยนะครับหรือบางคนก็อาจจะหยิบยกเรื่องของศีลธรรมว่าเราจะคบกับคนที่มีเจ้าของคนที่มีพันธะหรือแม้ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรส แม้แต่การจุ๊บกับการจูบเนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะฮะ ต้องเรียกว่า มันเต็มใจหรือไม่เต็มใจหรือไม่ ถ้าคุณไม่เต็มใจทำไมคุณไม่ลุกทำไมคุณไม่ปฏิเสธ ก็มีคำถามแบบนี้ตามมาเหมือนกันครับเอาละครับขณะเดียวกันคนในโซเชียลก็มีการถามแบบหยิบแกมหยอกหรือบางคนก็อาจจะถามไปถึงเบียร์เดอะวอยซ์ว่าเอาจริงๆเธอมีผลงานอะไรที่โดดเด่นหรือโด่งดังที่เป็นคนจดจำนอกจากข่าวเรื่องของการคบหาผู้ชาย หรือข่าวที่ผ่านมาครับไปจนถึงฝ่ายชายก็คือคุณปลื้มฮะที่แม้แต่พี่หนุ่มกรรชัยเองหรือสังคมก็มองว่าการออกมาพูดเนี่ยมันช้าเกินไปทั้งที่ฝ่ายหญิงก็คือเบียร์เดอะวอยซ์และแอนนี่เนี่ยออกมาวิวาทะแต่ฝ่ายชายกลับเลือกการนิ่งไม่ออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าลอยตัวครับก็ต้องดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าจากกรณีของเบียร์เดอะวอยซ์นั้นดราม่านี้จะจบลงหรือว่าเอาจริงๆมันอาจจะซ้ำรอยอีกแต่อาจจะไม่ใช่กรณีของเบียร์เดอะวอยซ์อาจจะเป็นกรณีอื่นๆด้วยดังนั้นเวลามีดราม่าครับคุณผู้ชมฮะอย่าเพียงสนุกอย่าเพียงแต่ติดตามข่าวหรือเข้าไปร่วมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดอะไรก็ตามทีเราต้องเรียนรู้และเอามาปรับใช้ในชีวิตของเราด้วยและที่สำคัญระวังเรื่องกฎหมายด้วยนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะครับต้องการปรับสมดุลนะครับแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันวันนี้ขอแนะนำนี่เลยครับคุณผู้ชมครับ 4 Plus Fiber นะครับที่มีพรีไบโอติกโปรไบโอติกและที่สำคัญนะครับเติมโพสไบโอติกที่ช่วยปรับสมดุลการขับถ่ายด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีธาตุปกติหรือว่าธาตุอ่อนแนะนำเลยนะครับ 4 Plus Fiber กล่องสีเขียวครับส่วนคุณผู้ชมที่มีธาตุแข็งแนะนำนะครับ 4 Plus Fiber A T ครับคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับที่ 1495 ครับหรือว่าทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ 29 Shopping ครับ และนี่คือต่วยรู้โลกรู้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONONews ครับ